อะไรนะ
เอาละ
แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแม่แพะกับลูกแพะ เจ็ดตัวอาศัยอยู่ในบ้านลูกแพะตัวหนึ่งตื่นแต่เช้าและมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็เห็นหิมะตกเธอก็ดีใจเป็นอย่างมากเธอรีบปลุกน้องๆตื่นนี่น้องๆตื่นเร็วหิมะตก แล้วน้องๆของเธอก็ตื่นและมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนกัน แม่มันไม่ได้ยินเสียงหรอกพ่อโกน โกนเสียงดังซะด้วยแต่เรียกว่าแม่เสียงหนูต่างหาก
เอาเล่าต่อสิ เล่าต่อก่อน
แม่จะ
เล่าต่อกันเร็ว
ไม่
อ๋อแม่กำลังฟังสนุกสนุกเลย
เออแล้วก็ แล้วก็จากแล้วก็จากนั้นแล้วก็จากนั้นแม่แพะก็เข้ามาในห้องเธอเพราะเธอได้ยินเสียงกรีดร้องของลูกแพะทั้งเจ็ด
อืม อืม
แล้วแม่แพะก็มีพูดว่าแม่มีข่าวดีมาบอกเราจะไปไหนนะแม่ตรงนี้มาตกมันมีอะไรบ้างคะแม่
อืม มีอะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ ต้นไม้ใหญ่
อืม
แล้วก็ใกล้วันคริสต์มาสด้วย
อืม
หิมะตก หิมะมันกินได้ไหมเนี่ยแม่
กินได้
แล้วแล้วค่าคนเหยียบหรือทำอะไรคนเขาทำไม่ได้หรอก มันกินไม่ได้หรอก
ถ้ามันสกปรกเหรอ
ใช่ถ้ามันสกปรก
อืม
กินไม่ได้ ถ้าเอาอย่างนี้ไหมแม่ เราจะใช้เอ่อ ที่ที่ตักน้ำแข็งที่มันเป็นรูปหัวใจตักแล้วก็เอามาใส่ใน แล้วก็เอามาใส่ในจอกไอศกรีมมันก็จะเหมือนไอศกรีมแบบรูปหัวใจแล้วก็พ่นสีแล้วก็แล้วก็ใส่สีผสมอาหารแล้วก็แล้วก็มันก็จะเหมือนไอติมจริงอืมอืมอืม
อืม อืม จบแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ แม่ค่ะทำไมไม่ทำไม่เปิดให้หนูฟังหนูจำต่อไม่ได้ มันยังไม่จบ
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่เปิดให้ฟัง แล้วหนูจำนะแล้วเดี๋ยวหนูก็มาเล่าให้แม่ฟังนะ
โอเค โอเคค่ะ
อืม
ยำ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 